โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาไม่ได้หยังนี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเผ็ดย่างเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยสุกุสุคนอันนี้ก็เป็นกระเพาะหมูต้ม ต้มใส่เกียร์แล้วก็ต้มใส่อันข่าใส่ใบบักกูดใส่ตะไคร้หอมฉุยพี่น้องเอ้ยสุขุสุคนต้มเปียค่ะเลิศสะแมนแตนเลยเบิ่งเบิ่งอันนี้ก็เป็นผัก ผักซี่แล้วก็บักแตงบักแตงแล้วก็บักพริกบักพริกหวานจ้ะพี่น้องจักหวานจักเผ็ดเห็นบ่บักพริกบักพริกเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องสุกูสู่คนมากินน้ำกันอันนี้ก็เป็น น้ำดื่มแก้เผ็ดแล้วก็มาทางนี้นี่ทางนี้ก็เป็น อันบักเงาะ บักเงาะกับลำไย เหลือเท่านี้ละจ้าบักเงาะกับลำไยเอาไปแก้เผ็ดนี่เนี่ยเหลือเท่านี้ล่ะ พี่น้องสุกูสู่คนมื้อนี้มันหยัง มื้อนี้วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสมื้ออื่นวันศุกร์น้องไทยหยุดงานน้องไทยก็สิพาไปสปริงเวลอีกคือเก่าไปหาซื้อของมากินหิมะหิมะบัดนี้มื้อนี้มากินกระเพาะหมูต้มกับยายชมพู่มาจ้ามาพี่น้องสุกูสู่คนบัดที่นี่ลุยพี่น้องใจพี่น้องบ้านะสมัยแต่ไรปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บเลยปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บเลยมาซอยข่อยแน่ ปูนี่อีปีเสมอสวยพี่น้องสุกูสู่คนเดี๋ยวได้คนจัดโต๊ะจัดตั้งจัดเก้าอี้ก่อน นั่งดีๆก่อนเห็นบ่ เลือดสมัยแต่งเลย วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่เลือดสมัยแต่งคือเก่าพี่น้องพี่น้องนี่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 เพิ่นเอิ้นอันอิหยังก่อนล่ะ เพิ่นเอิ้นอันนั้นแหม อิหยังก่อน ไอ้ บอกแล้วตอนนั้นบัดนี้ลืมเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะบาดที่นี่ กระเพาะหมู กระเพาะหมูกระเพาะใหญ่ๆหมูแม่จ้าสุขุสุคนอันนี้ก็เป็นแก้เผ็ดนี่เป็นงอกกับลำไยบอกเดี๋ยวเท่านี้ล่ะอืมอันนั่งกินเวลาเบิ่งทีวีเบิ่งหนังสินะก็นั่งกินนี่เดี๋ยวเท่านี้ มันนี่ก็มากินแก้เผ็ดพี่น้องสุขุสุคนมาบัดที่นี่ลุยก่อนสิลุยเปิดโคกก่อนอืมบอก เลือดสมันแตนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ มื้อนี้วันพฤหัสเหมือนมือเหมือนเว้นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นกับวันศุกร์มื้ออื่นวันศุกร์ขนอกกันไทยหยุดงานน้องไทยกับสิพาพ่อกับแม่ไปหากินข้าวแล้วก็ไปสปริงเวลกันสปริงเวลไปหาซื้อผลไม้ซื้อผลไม้มากินพี่น้องเอ้ยค่าเทียนร้านน้ำไผ่มีทุเรียนมื้ออื่น ขนาดน้ำไผ่มีทุเรียนมื้ออื่นก็สิซื้อทุเรียนมากินโซ่มันเลิศสมันแตนสันเด้พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้วันพฤหัสมามาซื้อเลขลอตเตอรี่มามื้อนี้เด้ ลอตเตอรี่มามื้อนี้พี่น้องสุขุสุคนผู้ใดอยากได้ซื้อเลขซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อ่ะมามาซื้อเบอร์เงินเบอร์ทองพี่น้องเออพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาเงินลอยมาแลกเงินหมื่นพี่น้องเชียสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน เลิศ บอยพี่น้องเอ้ยพูดนะ กระเพาะหมูอ่ะ โอ้ยมันมันเสียมันมันห่อนมันห่อนจังมันห่อนมันห่อน โอ้พูดนะไอ้ขึ้นห้วนห้วนเห็นบ่ ไอ้ขึ้นห้วนห้วนเลย โอ้กระเพาะหมูพี่น้องเบิ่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 งเอาโอ้ พอหมูกระเพาะหมู มาบัดทีนี้มาลุยมาลุยมาลุยเดี๋ยวจิ้มเลยเนาะจ้าเนาะ นี่จิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มจิ้ม ลองกัดเบิ่งมันสิเปียซ้ำใดคันกัดได้แสดงว่ามันเปียอืมคันกัดบ่ได้แสดงว่ามันบ่เปีย <laughs> เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ต้มมันสามชั่วโมงผุนมันบ่เปียกันมันหูไปกินเนาะบ่ เปียอยู่ กัดได้กัดได้อืม อืม ลองแซ่บอืม ทุเรศ เขา มาได้ไปมาซื้อเบอร์ทอง อืม ไม่เห็นบอกผิด อืม อืม ละข้างกับไรแล้ว อืม น้องเอ้ยมันเปียครับเอามือสีก็ได้นะ อืม มันเปียหลีหรอน่ะบอกให้อืม มือก็บ่มีเล็บเด้นะ เปีย สีได้ เล็บมือบ่มี ตัดออกมา เอาเอามีดมาอยู่ตัวนี้อืมลืม มาไม่หลายเลือดพี่หน่อย โอ้พี่หน่อยเผ็ดเผ็ด อืม แซ่บอืม อืม มันเลิศสมันแตน อืม อืม คุยกับพี่คำยังไง แซ่บ อืม อืม เผ็ดอืม เผ็ดแห้ง พริกเผ็ด อืม ได้ไปเฮ็ดงาน หวาน อร่อย เอาในไปปลูก อืม อืม ในมาไปปลูก แซ่บอืม อร่อยหวาน ตัวเลยนะ อืม อร่อย ไม่อยากผัก อืม แซ่บ อืม รส อืม แซ่บอืม อร่อย เหมือนข้าวมันไก่ อืม อืม อร่อย ไม่เลิศ เผ็ดแห้ง อ่า เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด ลำไย ลำไย ลำไยไหทองคำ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  อืม มีอืม อืม แซ่บ ลำไยหวานลำไยสีชมพู อืม อืม ลำไยลำไย มา อายุทั้งน้องอยู่ข้างล่างเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง อายยังเด้อน้องยังเด้ออายยังดังมันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทัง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 อายก็เด้อเดียงดังเบ้อเลยมาตันลำไยลำไยอืมมา ลำไยหายทองคำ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  เบ้อเลยจะไม่ตันเลยพี่น้องเอาเผ็ดแห้ง อืมพี่น้องลำไยมันหวานไงลำไยสีชมพูไงอืมมา เอาไหนไปลงดินมันขึ้น ปีแรกไปลงดินมันขึ้นพญายไปถอนถิ่มมัดโบ เป็นแต่มีจามหัวก็อย่างเดียวพอเถ่า หูเลี้ยงหูล่าไหม แซ่บ แซ่บ อืม อืมปะ คือตึกห้อง แซ่บ เลิศ นกอะ อากาศดีได้มั้ยนี่ อืม ประมาณยี่สิบองศา เมื่อวานเมื่อหนาว พอดีเลย มันเลิศ อืม อ๋อ เอามือสีออกอะไรนะ เปรี้ยว มันเลิศ เผ็ด ลำไยสีชมพู อืม หวาน หวานดีอืม อืม อืม อร่อย แก้เผ็ด อ่างถูกอ่างเลยมักอ่างเนาะ แล้วทำไมสิว่ากินโซ่จ้ะอืม อืม เลย หน่อย มันเลิศมันแแตน อืม บอกว่านี่อยู่ก็ได้กินเก่ง กินทุกอย่างคือขวางหนาเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอามือบีบเอาก็ได้ปะ เปื่อยค่ะ มันเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ กระเพาะหมูได้นี่กระเพาะหมู โอ้เลิศมันแต่เลย พี่น้องทุกคนทุกคน ถึงแสบถึงนัวถึงมวนพี่น้องเอ้ย หานิ้วสิบนิ้วด้วยเนาะเป็นไหมาใส่แล้วอืมแผนกได้ที่ใส่ละแผนกได้มาไป <laughs> จะเปิดได้คนกินข้าวอิ่มก่อน อืม ระเบิดลง ได้เวลากินของกินข้าวแซ่บด้วยเนาะ กินข้าวอิ่มก่อนค่อยได้เด้อ มามากินน้ำกัน พี่น้องทุกคนทุกคน มันแซ่บนะขนาดมันมีเล็บได้นี่มือมันมีเล็บเลยจิกได้มันเปียค่ะกัน อันนี้สิบนิ้วรู้ได้เลย บ่สนเลย อืม พี่น้อง ขนาดเลย เดี๋ยวก่อนกินของ ซื้อเลข เบิ่งเงินเบิ่งทองมาเด้อ มันนี่ที่เท่าไหร่ที่เจ็ดบ่ที่เจ็ดหรือที่หกที่เจ็ดบ้างเนาะ อีกบอกกี่มือกับสงกรานต์แล้วเนาะ แซ่บ สงกรานต์ปีนี้นะ เอาไหนก่อนอ่ะ ที่ได้เล่นสงกรานต์มาหลัง เพิ่นได้งดบ่ พ่อใหญ่ตู้อ่ะ พ่อใหญ่ตู้เพิ่นสิได้งดบ่เพิ่นได้ให้เล่นสงกรานต์บ่พ่อใหญ่ตู้อ่ะ นั่นแหละเพิ่นสิอั่น เกษียณอืม อืม ไปส่งกับบ่ได้เล่นสงกรานต์สามปีเลยเด้ ปีนี้ก็บ่ได้กลับ จะกลับนั่นแหละพวกเมืองไทยอืม รอให้พ่อใหญ่ตู่เกษียณก่อนตั้งสิกลับ <laughs> นั่นแหละสิเกษียณนะ ให้พ่อใหญ่ตู่เกษียณก็กลับเมืองไทยไปฉลองเนาะ อืมเนาะ แซ่บ อืม อืม คิดหนึ่งเลย เลิศ เผ็ดน้ำตาแตกเลย เป็นยัง อืม แซ่บ